โปรแกรมบอลพรีเมียร์ลีกน่าดูประจำวันอาทิตย์ที่ สิบแปด โดยสังเวียนสนามหญ้ามากันที่คู่แรกก่อนเลยครับ เบรนท์ฟอร์ดพบกับคริสตัลพาเลซครับ คู่นี้ก็จะเตะกันเวลา สองทุ่มตรงนะฮะ สำหรับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยนะครับ ก็เพิ่งเสียดาวิดรายาให้กับอาร์เซนอลไปนะครับ แต่ก็ได้อีกอร์เตียโก้มา แล้วก็ไปเซ็นตัวรุกจากลิเวอร์พูลมาเลย สดๆ ป้ายแดงเลย เพิ่งถอยออกจากศูนย์เลย นั่นก็คือฟาบิโอคาร์วาโยนะครับ น่าสนใจนะฮะ แหมว่าจะไปได้ไกล น่าจะจบอันดับที่เท่าไหร่นะครับ สำหรับเบรนท์ฟอร์ดนะฮะ ปีนี้นะแล้วก็สำหรับพาเลซนะ ตั้งแต่เสีย ไมเคิลโอลิเซ่ไปเนี่ย ก็ยังไม่มีซุปตาคนไหนที่ ทางพาเลซเนี่ยเซ็นเข้ามาเลยนะ หรือตัวที่แบบว่าฝีเท้าสูสีกับโอลิเซ่เนี่ย ก็ยัง ยังไม่เห็นนะครับ แต่ก็ในทีมเนี่ยยังมีผู้เล่นที่มีความคล่องตัวสูงอยู่เหมือนกันนะ สำหรับพาเลซนะ คู่นี้ก็น่าลุ้น น่าลุ้นนะฮะ แต่ผมก็มองไปทางเจ้าบ้านมากกว่า น่าจะชนะไปได้นะครับช่องทางการถ่ายทอดสดนะครับ สำหรับคู่นี้ก็จะถ่ายกันที่ True Premier Football หนึ่ง ครับและคู่สุดท้ายของวันอาทิตย์ครับ ถือว่าเป็นคู่ปิดจ็อบเลยคู่นี้นะฮะ เชลซีพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ คู่นี้จะเตะกันเวลา สี่ทุ่มครึ่งครับทุกคน สำหรับเชลซีในฤดูกาลใหม่นี้ โอ้โห เสริมอุตลุดเลยทุกคนครับ สิบ กว่าตัวได้นะครับ แล้วก็ได้โค้ชใหม่มาด้วย น่าสนใจว่าเอนโซ มาเรสกาเนี่ยจะพาทีมไปได้ไกลแค่ไหน หรือว่าจะอยู่ไม่ถึงจบฤดูกาลนี้นะครับ ส่วนแมนซิตี้เองเนี่ยเนี่ยแหมแชมป์เก่าอย่างเป๊ปกวาร์ดิโอลาก็ปีนี้ไม่ค่อยได้เสริมอะไรนะครับ ก็ยังใช้ เขาเรียกว่าอะไรนักเตะเก่าที่ยังมีคุณภาพอยู่นะครับ เพราะว่าปีที่แล้วก็เสริมไปเยอะเหมือนกัน แต่ปีนี้ก็เรียกเด็กๆกลับมาเยอะเหมือนกันนะนะครับ ก็น่าดูนะครับสำหรับคู่นี้นะสำหรับช่องทางการถ่ายทอดสดเนี่ยก็จะเป็น True Premier Football หนึ่งครับปิดท้ายคลิปนี้กันด้วยคู่นี้เลยครับ เลสเตอร์ซิตี้พบกับท็อตแนมฮอสเปอร์ครับ คู่นี้เนี่ยจะเตะกันในคืนวันจันทร์เวลาตีสองนะทุกคนนะ เลสเตอร์ซิตี้เนี่ยก็เพิ่งเสียเอนโซมาเลสกาไปให้กับเชลซีนะครับ แต่ก็ได้โค้ชใหม่อย่างสตีฟคูเปอร์นะครับ ที่คุมนอตติงแฮมฟอเรสต์เมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับ ส่วนสเปอร์เองปีนี้ก็ น่ากลัว น่ากลัวนะ น่ากลัวทุกปีแหละสเปอร์นะครับ เพราะว่าเสริมค่อนข้างเยอะแล้วก็ตัวแบบหลักๆทั้งนั้นไปดึงโดมินิกโซลันเก้มาด้วยนะครับ ไหนจะพวก อาร์ซี่เกรอีกนะครับ นี่เป็นดาวรุ่งของลีดนะครับ เก่งนะตัวนี้นะ แล้วก็วิลสันโอโดแบร์อีกนะครับ จากเบอร์ลี่ตัวนี้ก็ใช้ได้เลยนะครับ ก็น่าจะจบ top top สามได้เลย top three ได้เลยนะสำหรับสเปอร์ปีนี้นะครับ คู่นี้นะครับก็ถ่ายทอดสดทางช่อง True Premier Football หนึ่ง ครับทุกคนครับดูคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กับกด Subscribe ให้กับช่องของผมด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ